สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องตั้มคอนสวรรค์อีกเหมือนเดิมนะครับ ก่อนมาดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมครับ วันนี้วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ยอดผู้ติดตามก็ สองร้อย เกือบจะ สามร้อย คนแล้วครับผมครับ ก็ขอให้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ เพื่อให้ได้ หนึ่งพัน Subscribe เร็วๆนะครับผมครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตต้นฟาโลแมสนะครับหน้ากากฟาโลแมสครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินไปรอบแรกในวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ซึ่งสูตรดินของเราก็เป็นดินกับใบก้ามปูหมักขี้วัวหรือปุ๋ยคอกนะครับผมครับ ก็จะเป็นดินหมักเป็นกระถางเล็กๆของเราครับ ไปดูคลิปคลิปเก่าเราได้นะครับ น่าจะประมาณสอง สองอาทิตย์ที่แล้วนะครับ สองสามอาทิตย์ที่แล้วนะครับผมครับ วันนี้พัฒนาการของน้องที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาวันนี้วันที่ สิบหก ตุลาคมนะผ่านมาได้ สิบสาม วันนะครับ จากน้องต้นเล็กๆ น้องต้นเบบีครับ สูตรดินสูตรนี้ถือว่าใช้ได้ดีและก็การเจริญเติบโตของน้องดีนะ วันนี้เราเปลี่ยนมาลงกระถางใหญ่นะครับ ลืมถ่ายคลิปไปครับ ดินกระถางใหญ่กระถางนี้ เราก็สูตรดินก็เหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมมาคือมีเพอร์ไลท์กับหินเม็ดเล็กๆนี่ครับ มีเพอร์ไลท์กับตัวตัวนี้ครับเป็นหิน เป็นเขาเรียกว่าหินก้อนดินดินเผาครับ ก้อนดินเผาครับนี่ เป็นก้อนดินเผา มีก้อนดินเผากับเพอร์ไลท์นะครับ แล้วก็เป็นดินใบก้ามปูหมักขี้วัวเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับที่เราสูตรดินของเรา ก็คือสูตรนี้ก็ที่เราเพิ่มเพอร์ไลท์กับตัวนี้ขึ้นมานะครับ กับหินก้อนหินภูก้อนหินก้อนก้อนก้อนดินเผานะครับ คือเวลาถ้าน้องแตกไหลแล้ว พร้อมที่จะแตกไหลแล้วนะครับ มันจะขุดง่ายครับ ขุดขุดต้นลูกง่ายครับ มันจะสามารถขุดต้นลูกง่าย ไม่ให้น้องช้ำเยอะไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้รากขาดเยอะนะครับ มันจะเป็นการช่วยในการแบบถ้าน้องแตกไหลออกมาแล้ว มันจะขุดต้นลูกของน้องขึ้นมาได้ง่ายครับ ให้ดินร่วนซุยครับ ดินโป่งครับ ดินดินโป่งขุดง่ายครับนี่ ขนาดของน้องตอนนี้ก็น่าจะเกินห้าสิบเซนแล้วครับนี่สูงมากครับ ผมว่าน่าจะเกินห้าสิบเซนนะครับนี่นี่คือขนาดกับไม้บรรทัดนะครับ นี่ครับ สูงมากครับ จากตอนแรกต้นเล็กๆนะครับ น่าจะประมาณอยู่สิบห้าเซนนะตอนแรกอะสิบห้า สิบหกเซนสิบเจ็ดเซนประมาณนี้นะครับสามสิบสิบสามวัน สิบสาม วันผ่านไปนี่ครับนี่ น้องสูงมากแล้วก็หน้ากาก ชัดมากนะครับ ใบนี้ครับ แล้วก็ใบใหม่กำลังจะแทงขึ้นมาแล้วครับ อีกไม่เกินน่าจะ สามสี่ วันน้องจะกางเต็มที่นะครับกางใบใหม่เต็มที่แล้วก็จะสวยเลยครับนี่นี่ก็เป็นใบเก่านะครับ ใบเก่า ใบเก่าของน้องก็ใบเล็กๆนี่ใบเก่าต้นอยู่ประมาณสูงเท่านี้นะครับนี่ นี่สูงประมาณแค่แค่นี้นะครับ คลิปก่อนสามอาทิตย์ที่แล้วครับนี่ อันนี้ผ่านมาแค่สามอาทิตย์นะครับ ผ่านมาแค่สามอาทิตย์นะครับนี่ ดูหน้ากากน้องครับ เริ่มชัดแล้วครับนี่ อันนี้ก็เป็นใบเก่าครับ ใบเก่าก้านก็จะออกเขียวๆน้ำตาลหน่อยนะครับ เขียวๆน้ำตาลหน่อย แต่ก้านใหม่ขึ้นมานี่สองก้านใหม่ขึ้นมานี่ดำ เข้มแดงๆเข้มๆเลยครับ ใบน้องก็ใหญ่นะครับนี่ หน้ากากก็ชัดแล้วนะครับ พัฒนาการของน้องดินสูตรนี้ก็ถือว่า เร็วนะครับ เร็วครับ ตอนแรกๆเริ่มต้นเลยคือเลี้ยงหล่อน้ำครับ เลี้ยงหล่อน้ำประมาณสัก อาทิตย์สองอาทิตย์มั้งครับ พอน้องเริ่มโตมาผมก็มาใส่ดินใบก้ามปูเลยครับ ดินใบก้ามปูเลยครับ หมักขี้วัวครับ พอน้องโตขึ้นมานิดนึงโตมาตอนนี้ครับ ผมก็มาเปลี่ยนเป็นดินตัวตัวนี้ครับ สูตรเดียวเดิมเดียวกัน แต่เพิ่มมาคือมี เพอร์ไลท์กับเพอร์ไลท์กับหินภูเขาหิน ก้อนดินเผาไซส์เล็กครับ หรือจะเป็นหินภูเขาไฟเบอร์หนึ่งเบอร์เบอร์สองก็ได้นะครับ นี่ใส่ผสมเข้าไปครับนี่เพื่อจะให้ดินโป่งดินร่วน เวลาขุดต้นลูกขึ้นมาที่แทงไหลขึ้นมา ขุดต้นลูกขึ้นมานะมันจะแทงง่าย น้องไม่ช้ำไม่ไม่ชะงักไม่เฉาครับรากไม่ไม่ขาดเยอะจะขุดง่ายดินจะร่วน แต่ถ้าเป็นดินใบก้ามปูอย่างเดียวมันอาจจะทับถมแบบดินมันแน่นเกินไปแน่นเกินไปดึงขึ้นมาน้องอาจจะขาดได้ครับ รากจะขาดได้ครับ ก็เป็นสูตรใครสูตรมันผมก็เลี้ยงเลี้ยงแดดนะครับ แดดร้อยเลยครับ เช้า เช้าเช้านี่ตตอนน้องเล็กๆครับเช้า ถึงเที่ยงครับ เจ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงครับ แต่ตอนนี้ก็คือแดดร้อยเลยครับ ทั้งวันครับ แดดบ่ายแดดเช้ายันเย็นเลยครับนี่ รดน้ำก็เช้าเย็นเลยครับ หรือว่าตามสะดวกเลยครับ รดน้ำนี่น้องชอบน้ำครับ ผมรดน้ำบ่อยนะครับ เช้าเย็นเช้าเย็นเลยครับ เนี่ยดินน้องก็ชุ่มดีนะครับ ตรงข้างล่างผมข้างล่างดินรองนะครับ ผมไม่ได้ใช้ ขุยมะพร้าวนะครับ ผมใช้เป็น หินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่เลยครับ เบอร์ไซส์ใหญ่สุดเลยครับ ผมไม่ได้ใช้กาบมะพร้าวเลยนะครับ ขุยมะพร้าวสับเลยนะครับ เพราะว่ากลัวมันจะเกิดเชื้อรากลัวอะไรอาจจะทำให้รากเน่าได้ ถ้ามันใช้ไปนานๆหกเจ็ดเดือนเป็นปีอะไรอย่างเงี้ยครับ มันอาจจะ เกิดเชื้อราเน่าเน่าได้ครับนี่ ผมว่าสูตรนี้ก็น่าจะ เป็นอีกสูตรหนึ่งที่แบบ สามารถทำให้ ต้นน้องฟาโรห์เจริญเติบโตได้นะครับ ตามที่ผมดูมาเอามาเลี้ยงน้องนี่ น่าจะเริ่มยี่ อืมน่าจะประมาณ เดือนกันยาครับเริ่มเอาน้องมาผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าวันแรกที่เอามาวันที่เท่าไหร่แต่เริ่มเปลี่ยนกระถางวันแรกครับสามตุลาครับ วันนี้วันที่สิบหกตุลาครับนี่ พัฒนาการของน้องก็โตเร็วโตไวนะครับดินสูตรนี้ก็ สามารถนำเอาไปใช้ได้นะครับคือ เป็นใบก้ามปูหมักขี้วัวครับ แล้วก็มี เพิ่มเติมขึ้นมาพอน้องน้องโตพร้อมที่ใกล้จะแทงไหลได้แล้วเนาะผมก็มี นี่ครับ ทำให้ดินโป่งเพอร์ไลท์กับ ก้อนหินดินเผาเม็ดเล็กๆครับ อีกประมาณน่าจะไม่เกินสองเดือนนะครับเดือนนิดๆสองเดือนอีกประมาณสักสองเดือนผมว่าน้องก็น่าจะเริ่มให้ลูกให้ไหลแล้วนะครับเพราะว่าเห็นพี่ๆที่เขาปลูกอยู่ด้วยด้วยกันนะครับพี่ที่แนะนำปลูกมาก็เลี้ยงไม่เกินสามเดือนครับเขาแตกไหลแล้วสอง สองเดือนครับสองเดือนนิดๆเขาเริ่มมีมีไหลแล้วของเขาครับ ของผมตอนนี้ก็ได้มาหนึ่ง หนึ่งเดือนประมาณหนึ่ง หนึ่งเดือนแล้วครับเดือนหน้าก็คงน้องน่าจะให้ไหลได้แล้วครับแต่น้องโตเร็วแน่นอนครับสูตรนี้ครับ ถ้าคลิปนี้มีสาระมีความรู้มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางเพจให้ด้วยนะครับผมครับทางช่องทาง YouTube ครับตอนนี้สองร้อยกว่า Subscribe แล้วครับ ก็หวังว่าจะได้ หนึ่งพัน Subscribe เร็วๆนะครับ <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจให้กันคอมเมนต์ให้กันด้วยนะครับผมครับหรือพี่ๆท่านไหนมีสูตรไหนดีๆสูตรไหนเด็ดๆก็ ฝาก คอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับผมว่ามีแบบไหนแนะนำที่แบบ ปลูกน้องเจ้าฟาโรห์แล้วสามารถที่แบบจะ โตเร็วโตไวภายในสองเดือนสามเดือนนี่แทงหน่อแทงไหลให้ต้นลูก พร้อมที่จะมีผลผลิตออกมา ให้แบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆได้เร็วนะครับแต่พี่ก็มีพี่ที่แนะนำบอกว่าคือถ้าใบเก่าใบเล็กเงี้ยให้ตัดทิ้งได้เลยนะครับ นี่ครับเลี้ยงไว้ทีละสามใบสี่ใบพอครับ ถ้าหลอดใหม่แตกออกมาแล้วผมก็จะตัดใบนี้ทิ้งนะครับถ้าหลอดใหม่นี่กางออกมาเต็มที่แล้วนะครับ ใบกางมาสมบูรณ์เต็มที่แล้วผมก็จะตัดใบนี้ทิ้งให้เหลือเป็นสี่ใบนะครับ เป็นสี่เป็นสี่ใบครับก็จะเลี้ยงไว้ทีละสี่ใบสี่ใบครับตัดออกเพราะว่า เขาบอกว่าพี่ๆที่แนะนำมาว่า หนึ่งกาบใบนี่คือหนึ่งหนึ่งไหลนะครับ หนึ่งกาบหนึ่งกาบกาบใบที่ ที่กาบใบต้นนะครับออกมานี่คือหนึ่งไหลนะครับ คือหนึ่งหนึ่งหนึ่งตาไหลนะครับ เราก็จะสามารถเพิ่มลูกเพิ่มผลผลิตได้อีกนะครับ ก็อาจจะมี ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมครับเพื่อมุ่งสู่ หนึ่งพัน Subscribe ไปด้วยกันครับ กับช่องตั้มคอนสวรรค์ครับ ดินสูตรนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับดินดินดินสูตรนี้ครับนี่ระยะผ่านมาแค่วันที่สามตุลาคมตอนนี้วันที่สิบหกตุลาคมผ่านมาสิบสามวันเองครับจากต้นเล็กๆครับแค่นี้ครับนี่ ต้นเล็กๆแค่นี้ครับ โตมาอีกประมาณผมว่าเกินเท่าตัวครับ เกินเท่าตัวครับ สิบสามวันผ่านไปนะครับ นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะผมครับ ใบใหญ่ครับใบใหญ่ นี่ครับผม น้องก็โตลำต้นก็อวบสมบูรณ์นะครับ ใบใหม่กลางออกมานี่ใบนี้ผมว่าน่าจะเป็นหน้ากากชัดเจนกว่าใบนี้อีกนะครับ น่าจะเป็นหน้ากากชัดเจนเลยนะครับใบนี้เพราะว่าใบใหม่ถ้าโตออกมาเรื่อยก็จะใหญ่ใหญ่กว่าใบ ใบเก่าตลอดนะครับถ้าต้นอุดมสมบูรณ์ครับใบใบที่เกิดมาใหม่จะใหญ่กว่าใบ ใบเก่าเสมอนะครับแล้วก็จะเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับดูดูพัฒนาการของน้องนี่ครับ ใบแรกๆนะครับใบที่หนึ่งใบที่สองผมตัดออกออกแล้วครับน้องน้องทิ้งใบออกไปเองครับนี่ครับ ใบ ตอนนี้คือเริ่มพัฒนาการนะครับใบแรกๆครับ ขยับมาเป็นใบนี้ครับ น้องก็เริ่มมีจะแบบชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับใบนี้นะครับ แล้วก็มา ใบนี้ครับ นี่ครับ ใบนี้ก็ถือว่าชัดอยู่แต่ก็ยังไม่ชัดเจนมากเท่าไหร่ครับแล้วก็ใบล่าสุดนะครับนี่ ใบนี้ถือว่าชัดมากเลยนะครับหน้ากากน้องครับ ถือว่าชัดมากนะครับนี่ครับ แล้วก็ใบต่อไปกำลังเป็นหลอดครับอีกประมาณไม่เกิน สามสี่ วันนะครับผมคิดว่านี่ สามสี่ วันนะครับ สามสี่ วันเดี๋ยวก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมครับฝากดูติดตามพัฒนาการของน้องด้วยนะครับผมครับ ว่าอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าผมคิดว่าไม่เกินสองเดือนแน่นอนครับ น้องต้องมีไหลมีลูกออกมาแน่นอนครับ ฝากติดตามพัฒนาการของน้องด้วยนะครับสำหรับการเลี้ยงเจ้าหน้ากากฟาโรห์กับสูตรดินสูตรนี้นะครับดินใบก้ามปูหมักกับขี้วัวนะครับหรือปุ๋ยคอกนะครับแล้วก็สูตรนี้คือเพิ่มเพอร์ไลท์กับดินภูเขาไฟมานี่คือ เพิ่มที่แบบว่า เผื่อน้องจะแทงไหลแล้วแล้วนะครับเผื่อน้องน้องจะแทงไหลแล้วมันจะขุดง่ายนะครับ จะขุดน้องง่ายนะครับจะขุดไหลน้องง่ายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะผมครับขอบคุณครับผม